ครูอนุบาลสวยเกินไปเจอแม่ๆ กดดันให้โรงเรียนไล่ออกทำเหล่าพ่อๆ กระตือรือร้นมารับลูก เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คนเข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะมากๆ จากที่ครูอนุบาลหญิงคนหนึ่งในประเทศจีนหน้าตาสวยงามอ่อนหวานจนทำให้พ่อของเด็กๆ ในโรงเรียนอนุบาลต่างกระตือรือร้นแย่งหน้าที่มารับลูกที่โรงเรียน ซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างมากในหมู่แม่ๆ และรวมตัวกันเรียกร้องให้โรงเรียนไล่ครูอนุบาลคนนี้ออก รายงานของสื่อจีนระบุว่าครูหญิงคนนี้จริงจังและเอาใจใส่ในการสอน แต่เพราะรูปลักษณ์ของเธอทำให้ไปกวนใจเหล่าแม่ๆ จนต้องเรียกร้องให้โรงเรียนไล่เธอออกด้วยเหตุผลว่าคุณครูมีคิ้วหนาและตาโตซึ่งสวยมากเกินไปจนกลายเป็นปัญหา โชคดีที่โรงเรียนอนุบาลเพิกเฉยต่อคำร้องดังกล่าวคุณครูสาวรายนี้จึงสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้แต่เธอก็ยังต้องคอยรับมือกับสารพัดถ้อยคำหยาบคายจากบรรดาแม่ๆ ทั้งหลายอยู่เป็นประจำ ขอบคุณ chinatimes.com